สวัสดีครับสำหรับ ในคลิปนี้จะสอนการเปิดใช้ Google Ads นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลง Google Ads หรือ ชื่อเดิมคือ Google AdWords นะครับก็ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลย
เมื่อเข้ามาที่เบราว์เซอร์อันนี้ทำในคอมพิวเตอร์นั้นเมื่อเข้ามาที่เบราว์เซอร์แล้วนะฮะคุณจะใช้ Internet Explorer Microsoft Edge Safari หรือว่า Chrome ก็ได้แล้วแต่คุณก็ค้นเลย Google Ads นะครับแล้วมองหานะที่เป็น Google Ads นะครับ แล้วก็คลิกไปนะเห็นไหม Google Ads ปุ๊บคลิกไปนะ การที่จะมีบัญชี Google Ads ได้เนี่ยนะครับคุณจะต้องทำการ มี Account ของ Google ก่อนก็คือ Gmail นั่นแหละนะล็อกอินด้วย Gmail ของเรานะคุณก็ลงชื่อเข้าไซต์ตรงมุมเข้าใช้ตรงมุมขวาบนเนี่ย กดไป นะ หรือ คุณจะ กดตรงเริ่มเลยก็ได้เนี่ยตรงนี้นะครับกดไปปุ๊บ นะฮะ มันก็จะให้คุณกรอกอีเมลจริงๆมันก็คืออีเมลที่คุณเป็น คือ Gmail ที่คุณมีอยู่นั่นแหละนะครับอย่างครูบอยนี่เป็น Gmail ใหม่เลยสมัครเพื่อที่จะให้คุณ ให้ สมัครให้คุณดู นะเว็บไซต์ที่คุณต้องการโฆษณานะคุณก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ คุณจะใส่ Facebook ก็ได้นะถ้าคุณมีแต่ Facebook แต่ครูบอยใส่เป็น นี่เว็บนี้ So8 Super นะว่า So8 Super เป็นเว็บไซต์ขายของที่คุณบอยเพิ่ง ตั้งขึ้นมานะ so8super.com แล้วก็กดดำเนินการนะกดดำเนินการ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับมันกำลังวิ่งอยู่นะครับ ลองกดใหม่ซิทำไมมันไม่ขึ้น เนี่ยกำลังโหลดปุ๊บขึ้นมาปุ๊บ สวัสดีอีกครั้งถัดไปคลิกดำเนินการนะ ต้องรอนิดนึงมันช้านิดนึง นะครับ พอเข้ามาแล้วปุ๊บมันจะมาที่หน้านี้นี่หน้านี้นี่ ขึ้นมาละแคมเปญแรกของคุณนะครับ